ข่าวดีๆนะครับเป็นการตอบแทนสังคมจากกลุ่ม True นะครับที่ล่าสุดมีการเปิดตัวโครงการใหม่ชื่อว่า Chic to Share นั่นเองครับ กลุ่ม True ร่วมแถลงข่าวเปิดตัวโครงการ Chic to Share แสงแห่งความหวังเพื่อชีวิตผู้ป่วยนับล้านครับโดยจะมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ระลึกการกุศล Collection Chic to Share เพื่อนำรายได้ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้และได้โอกาสทั่วประเทศในงานครับได้รับเกียรติจากคุณผ่องอัมพรสุภพันธ์ผู้จัดการฝ่ายองค์กรสัมพันธ์ True มาร่วมในงานพร้อมด้วยศิลปิน True เอ เอฟ นะครับอย่างโฟกัสกิติคุณพลอยใสธัญลักษณ์รวมไปถึงคุณณัฐณัฐรัตน์นะครับคุณอ้ำอธิชาติและอีกมากมายครับ
โครงการ Chic to Share นะครับก็จะเป็นโครงการระดมทุนเพื่อบริจาคเข้ากับมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์นะครับโดยการที่ระดมทุนนี้เพื่อไปเป็นค่าใช้จ่ายการรักษาสำหรับผู้ป่วยยากไร้โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคมะเร็งนะครับซึ่งผมก็ยินดีที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานนี้เพราะผม เราดูแลเรื่องสุขภาพอยู่แล้วแล้วเราเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยเรื่องสุขภาพสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆขออนุญาตบอกบุญต่อใช่ไหมครับสำหรับใครที่อยากจะร่วมบุญใช่ไหมครับก็จะมีของที่ระลึกที่เราสามารถนำไปใช้งานก็ได้หรือเราสามารถนำไปสะสมก็ได้โดยที่เป็นของที่ระลึกออกแบบโดยศิลปิน
ดีใจมากๆครับทุกครั้งที่เราได้มาร่วมงานดีๆแบบนี้นะครับถือว่าเป็นโอกาสดีๆให้พวกเราได้เป็นกระบอกเสียงอย่างที่คุณน้องบอกนะครับได้มีโอกาสบอกบุญทุกๆคนที่แบบคนที่เอ้ยเขายังไม่รู้เรื่องนะฮะยังไม่รู้ว่ามีงานดีๆแบบนี้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้ทุกคนได้เข้ามาร่วมซื้อร่วมทำบุญกันนะครับก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆครับ
นอกจากนี้นะคะคุณอ้ำอธิชาติค่ะยังได้โอกาสนะคะมาให้สัมภาษณ์กับสื่ออีกครั้ง หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะเจ้าตัวบอกว่าเรื่องละครเนี่ยที่ทำกับประเทศจีน ตอนนี้ไม่ได้มีอะไรค้างอยู่ เคลียร์จบไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เลยไม่ได้รับผลกระทบอะไร ส่วนเรื่องครบรอบ หก ปีกับคุณภรรยานะคะ อย่างพี่นัทมีเรียเนี่ยก็เพิ่งก็มีเพียงครกกับสากเป็นของขวัญเท่านั้น ตอนนี้อยู่บ้านก็ออกกำลังกายกับภรรยาค่ะ โพสต์โชว์รูปบ่อยๆนะคะ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็มีการโฟกัสผิดจุดละค่ะ
คือจริงๆก็ต้องบอกว่าเราเป็นคนออกกำลังกายเมื่อก่อนเรามีจุดด้อยคือขาใช่ไหมครับคือเป็นคนโครงสร้างเนี่ยขาขาเล็กใช่ไหมครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะปรับเปลี่ยนของเราเองเราอยาก challenge กับตัวเราเองเพราะการเล่นกล้ามเนื้อขามันมันคนไม่ค่อยชอบเล่นหรอกเพราะมันหนักแล้วมันเหนื่อยมันเจ็บ เราก็พยายามทำของเราก้มหน้าก้มตาทำไปวันหนึ่งก็ไม่รู้สึกอะไรหรอก แล้ววันหนึ่งเรารู้สึกแบบ <clears throat> ช่วงออกกำลังกายที่บ้านอ่ะ มันร้อนมากเลย ใส่ขายาวแล้วมันแบบไม่ใช่พัดลมเปิดให้หมา พี่นัทเปิดพัดลมให้หมากลัวหมาร้อนพี่ก็ต้องออกกำลังกายแบบเหงื่อตกๆไปใช่ไหมก็แบบถกกางเกงแล้วไงมันก็เลยใส่ขาสั้นมันก็สบายอะไรอย่างเงี้ย พอเราใส่ขาสั้นมันก็เห็นพัฒนาการของว่าเฮ้ยการที่เราสะสมออกกำลังกายมาเนี่ยมันทำให้กล้ามเนื้อขามันเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขินไหมคะคนมองแบบเป้าเราขนาดนี้ค่ะ
ก็มองที่กล้ามข้างบนสิครับ ข้างบนพี่ก็มีให้มองนะครับ
ถามถึงวันครบรอบเลยค่ะพี่อ้ำขา
ครับ
ผ่านมาสักพักแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้เจอกันเลยเพราะโควิด
ครบรอบ
ใช่ค่ะเมื่อเดือนเมษาใช่ไหมคะ
ใช่ครับครบรอบเราก็มีครกกับสากเป็นเครื่อง anniversary นิดนึง ก็อยู่บ้านแล้วก็ตำกันอย่างเดียวครับ หมายถึงตำครกนะครับ